สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ก่อนเราจะกินข้าวเที่ยงกันวันนี้เรามาดูนะคะ ช่างพงก็ทำการเตรียมที่จะต่อด้านหน้าออกอีกนะคะ
แล้ว
นี่ค่ะ
นี่ใน เอฟ ซี ท่านนะก็ไม่รอช้าเนาะ
นี่ค่ะ
รีบๆเลยพี่น้องนะ
นี่ค่ะ
รีบลุยเลยระหว่างรอ
เลย
กับข้าวให้ดี
ข้าวก็ไม่ต้องกินนะพี่น้องไม่มีคนหา ไม่ต้องหิวไม่ต้องอยากนะพี่น้องนะระหว่างรอกินข้าวก็คงจะไม่ได้กินนะ
คือเอาแนวนานไม่ได้กินนะแม่
ทำงานอย่างเดียวนะ ไม่ไม่ถึงกับ
เราก็ไม่รอช้า เราก็ ทำงานนะคะ
ต่อมุกหน้าแล้วนะครับ
เราก็จะต่อออกมาอีกแล้วนะคะ ด้านหน้า
ต่อมุกหน้าอีกข้างหน้าจะขึ้นโครง เชื่อมต่อ
อืม
เนาะขึ้นโครงพอดีนะ
นี่ค่ะ เราก็ไม่รอช้านะคะเราก็จะขึ้นแล้วนะคะ
ต่อดีเนาะขึ้นโครงแล้วนะท่านผู้ชม เห็นไหม เอ๊ะ
นี่ค่ะ
เสมอต่อเหล็กฉาบปะ ระดับน้ำปะ
ระดับน้ำที่ดาบ
เชื่อมเลยบ่ได้ต่อเชื่อม
อ๋อมันต้องรับทำกัน เราทำกันเองอยู่
เอาตีเอา
หนึ่งสองสาม
อืม
ห้า
ก็สิ
หรือใช่ใช่ปะ
ก็ใส่ตรงเสาก็สามอันไงพ่อ
ต้องใส่ นี่
ใส่ตรงถ่ายมันงามด้วย
มันไม่สวยจะไปใส่ทำไมหย่อนตรงเนี้ย
มองงามเนาะ ใส่เด่น ใส่ว่าตัวนี้ตรงกลาง
ใส่ตรงเสามันอ่ะ
ใส่ว่าตรงกลาง ใส่เนาะ ใส่แต่เสานี่ก็พอเนาะ
ถ้าไปดูใน ยูทูบ เขาไม่ได้ใส่ตรงนั้นอ่ะ
เข้าใจอยู่สยตรงนี้ใส่ไหมตรงกลาง
ไม่ไม่ไม่
ใส่เนาะใส่แต่เสานี่เนาะ
ใช่ สามอันก็พอแล้ว
มันจะยึดความแข็งแรง
ไม่มีใครใส่ห้าหรอกบ้าน
โอเคตัดเลยเท่าไหร่สรุปสามเนาะ เดี๋ยวมาทาน ตัวนั้นก็พอดีเลยมันได้ฉากแล้วตัวนั้นอ่ะฝั่งเฉียงเนี่ย ฝั่งเฉียงมันได้แล้วเนี่ยวางหันเขาโอ้ยโมแมนเนาะอันนี้เนาะ
ว่ามันก็
นึกว่าอันตัดตัวนี้เมื่อกี้นี่ไม่ใช่เนาะลืมไป
ใช่
อืมใช่แบบนั้นเลยแล้วก็
แล้วก็ฟังเสียงมันก็ได้แล้ว
นี่เอาอะไรมาขีดก็แจ๋วเลยนะ มิจีมา
อืม ก็ตรงนี้ก็
ใช่
ค่ะสำหรับคลิป
นี้
ใช่แบบนั้นแหละจะบอกแบบนั้นแหละ
นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แบบนี้เลยที่จะพูดนะ
บอก
ช่องช่างนิ
ใช
ชาแนลนะคะ
่
รถหนียัง
โปรดติดตามด้วยนะคะ